อ่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่กันที่บ้านของปูเป้ครับ วันนี้ครับ เราอ่ะจะไปตามหาของที่ไว้เรียกกบครับ
อ่ะไปเลย เอาไว้เรียกกบใช่ไหม
มาหาก่อนครับ
หาก่อนใช่ไหม อยู่ตรงไหนนะ มันคืออะไร มันคืออะไร เดินระวังนะครับ
แน่ใจ เพราะผมมาจำได้ว่ามันเคยอยู่ตรงนี้แต่หายไปแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ เราลองหามาดูตรงนี้สิครับ ว้ายผมเจอแล้วครับนี่ครับ
โอ้โห
มันเรียกกบอย่างนี้ครับ
ใช่เหรอ แล้วเราต้องเราต้องทำยังไงทำหมุนมันอย่างนี้เหรอครับอ่ะแล้วไหนลองมาดูซิว่ามันจะออกมาจริงป่ะ
มันจะมีเสียงกบมา ใช่ครับ
อุ๊ย ได้ยินเหมือนเสียงกบ ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไหนลองทำซิ อุ๊ย นั่นไง ใช่ไหม ฟังฟังก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ย อ้าว หายไปแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากบจะออกมาตอนไหนอ่ะ
ตอนดึกครับ เพราะมันอะมาหาอาหารตอนดึกครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปกันเจอกันใหม่นะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายคร
ครัับ
บ